ทำตอนช่วงเช้าไปแล้วครับ
อันนู้นเท่าไหร่ เป็นเงิน
1,400ทำไปละ 1,000 ล้านนี่เพิ่งทำเมื่อเช้า
แล้วก็ ไปจากไหนถึงไหน
ก็จาก
เสาไฟใหญ่อย่างหน้าศาลากลาง
ไฮเมต
ครับ อย่างสี่แยกสากเหล็กมีต้นนึงเนี่ย
เยี่ยม
และจะเอาหม้อแปลงไปฝากครับ
ไม่ต้องเสีย ค่าไฮเมตใช่ไหม
ท้องถิ่นไม่ต้องเสียตังค์
ไฮเมตใช่ไหม
ครับ
ก็ทำมาเลย
ทำได้นะ
ทำได้
อย่าง
อย่า
นั้นเดี๋ยวจะบอกผู้ว่าเลยจะได้คุยกัน
แยกไหนนะ แยกไหนนะ ผมเคยทำแผนไว้อะ
ผม
ทั้งทุกแยกอะ
เอาต้นเดียวใหญ่ๆเนี่ยนะ
อันนี้
เนี่ยฟังนี่ฮะ
แต่ว่ากำลังกังวลเรื่องค่าไฟ
ไม่ต้องครับถ้า อันนี้ถ้า
องค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานะครับท่านใหม่เนี่ยเพิ่งรับตำแหน่งใหม่ ยังไม่ได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่ง แถลงนโยบายสภายังครับยังนะครับ แต่ท่านก็ ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดนะครับในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวันนี้ ท่านก็มาร่วมรับฟัง แล้วก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มาช่วยเหลือดูแลพี่น้องในโอกาสต่อไปนอกเหนือจากโครงการของกรมทางหลวงแล้วมีอะไรที่จะดูแลได้นะครับท่านก็จะได้ช่วยกันดูแลก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านนายกแล้วก็ทีมงาน
นี่คือกำนันตำบลสากเหล็กนะครับ กำนันตำบลสากเหล็ก
ดำเนินการให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ให้เข้าใจก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับท่านชูศักดิ์ชุนเกาะนะครับใสนะครับซึ่งท่านก็สามารถที่จะสอบถามหรือมีโอกาสที่จะยกมือพูดคุยกันในตอน
ทีมงานของ กรมทางหลวงแล้วก็ บริษัทมีบริษัทที่ปรึกษาไหมเนี่ย ไม่มีนะครับอันนี้กรมทางหลวงดำเนินการเองก็ขอให้การดำเนินงานทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับ พี่น้องมีอะไรที่จะพูดที่จะ
หัวหน้าหมวดทางหลวงเขาเจ็ดลูกก็จะอยู่ช่วยดูแลด้วยรวมถึงเวลาพ่อแม่พี่น้องมีปัญหามีข้อร้องเรียนมีอะไรจะแจ้งนะครับถ้าสะดวกก็แจ้งที่หมวดได้นะครับ 10.86 กิโลเมตรงบประมาณ650ล้านบาทนะครับช่วงรถ5จุดนะครับมีทั้ง รูปแบบของเกาะที่เป็นเกาะ
จุดเริ่มต้นของโครงการเนี่ยอยู่ที่กม 95+980 หรือก็คือที่แยกบ้านเนินสมอ ไปถึงจุดสิ้นสุดของโครงการนะครับที่กม 106+840 หรือก็คือสี่แยกสากเหล็ก รวมเป็นระยะทางทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10.86 กิโลเมตร เขตทางเรากว้างทั้งหมด 60 เมตรครับมีปริมาณการจราจรเนี่ยโดยเฉลี่ยต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 3,700 คันมีเปอร์เซ็นต์รถบรรทุกอยู่ที่ประมาณ 7.38% ของ ปริมาณรถทั้งหมดนะครับโดยมีวงเงินค่าก่อสร้างอยู่ที่ 650 ล้านบาท เบื้องต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นเราที่แยกบ้านเนินสมอเนี่ยครับ
อันนี้พอเข้าใจนะ
สำหรับถนนพิจิตรสากเหล็กนะครับก็เป็นเส้นทางเชื่อมไปยังอำเภอเนินมะปรางนะครับเพราะนั้นชาวอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกถ้าจะมาพิจิตรก็ต้องใช้ถนนเส้นทางนี้ ซึ่งต่อไปลาดยางก็จะสะดวกขึ้นละ นี่คือถนนทางหลวงที่กำลังจะขยายเป็น4ช่องทางการจราจรนะครับ